สวัสดีค่ะ IKKIMPIM นะคะ วันนี้นะคะพิมก็จะมารีวิวแล้วก็แนะนำโฟมล้างหน้าที่มีความพิเศษ โดดเด่นแล้วก็แปลกตาไม่เหมือนใครเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือ Mineral Aqua นะคะจาก Malissa Kiss นะคะเป็น mud foam นะคะเป็นโฟมล้างหน้าที่ผลิตมาจากโคลนทะเลเดดซีนะคะทะเลเดดซีนี่ก็จะเป็นโคลนเอ้ยไม่ใช่ทะเลเดดซีนี่ก็จะเป็นทะเลน้ำแร่นะคะที่มีความเค็มมากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาถึงห้าเท่าเลยนะคะถ้าไปชิมเนี่ยไตวายตายได้ไม่ใช่ ก็ตัวนี้นะคะเป็นโฟมล้างหน้านะคะที่มีแร่ธาตุถึง ยี่สิบเก้า ชนิดนะคะเพราะว่าในน้ำแร่ของทะเลเดดซีเนี่ยนะคะเขาถูกนำมาใช้ผลิตเครื่องสำอางนะคะแล้วก็พัฒนามาเป็น พวกสบงสบู่อะไรเงี้ยมากมายนะคะใช้เกี่ยวกับ เครื่องสำอางนะคะความงามเพราะว่าเขามีคุณสมบัติในเรื่องของการดูดซึมนะคะสารพิษออกจากร่างกายดูดซึมความมันนะคะแล้วก็คงความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วก็ช่วยกระตุ้นผิวนะคะให้ผิวเราเนี่ยสวยเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติดีนะคะก็วิธีการใช้ตัวนี้นะคะมีสองแบบนะคะแบบแรกก็คือใช้ในการพอกหน้าปกตินะคะก็คือนำมาพอกหน้าได้เลยโดยที่ไม่ต้องผสมน้ำนะคะพอพอกเสร็จแล้วนะคะทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะผิวของเราก็จะเปล่งปลั่งสดใสนะคะแล้วก็สะอาดนะคะแบบที่สองเลยก็คือใช้เป็นโฟมล้างหน้าปกตินะคะนำโฟมมาผสมกับน้ำก่อนนะคะแล้วก็ขัดขัดขัดบนผิวได้เลยนะคะตัวนี้กลิ่นหอมอ่อนๆเหมือน น้ำแร่นะคะหอมแบบธรรมชาตินะคะรู้สึกดีแล้วก็ใช้แล้วรู้สึกว่า สบายผิวนะคะแล้วก็ไม่แพ้ด้วยแล้วก็เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวนะคะหลังจากที่ใช้ mud foam ตัวนี้แล้วนะคะพิมก็รู้สึกว่าหน้าสะอาดมากยิ่งขึ้นหลังใช้ทันทีนะคะแล้วก็หลังจากที่พอกเอาไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะรู้สึกว่าตัวนี้ทำให้หน้าของพิมเนี่ยดูขาวมากขึ้นนะคะอาจจะไม่ได้ขาวถาวรแต่ว่าในตอนที่ล้างหน้าออกมาเสร็จเนี่ยดูหน้าแบบไบรท์ขึ้นนะคะแล้วก็นุ่มด้วยเพราะว่าตัวนี้ยังคงความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีนะคะเพราะว่าโฟมล้างหน้าบางตัวเนี่ยดูดซึมความชุ่มชื้นดูดเอ่อดูดซึมความมันแต่ว่าทำให้หน้าตึงตัวนี้นะคะไม่ทำให้หน้าตึงแล้วก็ไม่ทำให้หน้าเหี่ยวด้วยนะคะสำหรับคนที่ผิวมันนะคะแนะนำตัวนี้นะคะจะช่วยดูดซึมความมันใช่ไหมก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยไม่เป็นสิวนะคะก็คืออาจจะไม่เป็นสิวเสี้ยนแล้วก็ไม่เป็นสิวอักเสบด้วยนะคะก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคานะคะเพราะว่าตัวนี้ไซส์อยู่ที่ แปดสิบ มิลนะคะราคาอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะหาซื้อง่ายด้วยนะคะก็ search อินเทอร์เน็ตนะคะว่า Kiss Mineral Aqua Mud Foam นะคะเจอเลยนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะก็ใช้แล้วก็ชอบนะคะถ้าเกิดให้คะแนนเต็มสิบก็จะให้อยู่ที่แปดคะแนนนะคะอืม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะค่อนข้างชอบก็ <laughs> เท่านี้แหละนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ